หนึ่งคำปลอบใจ หนึ่งสัมผัสที่ห่วงใย กับอ้อมกอดที่มอบให้ แทนความหมายมากมาย จงปัดเป่าทุกข์ให้มลาย เพื่อชีวิตของทุกคนได้ก้าวต่อไป อย่าหมดหวัง จงมีพลังกายและกำลังใจ ต่อลมหายใจ สร้างวันใหม่ให้สดใสกว่าเดิม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ถ้าหากมือที่สามได้สอดส่องชีวิตของคุณแล้ว เขา ได้เห็นหรือว่าได้รับรู้ว่าชีวิตของคุณดีกว่าเขาหรือว่าแย่กว่าเขาอย่างไรนะคะ หรือว่าเขาอาจจะฟังจากคนอื่นก็ได้ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ลัคนาราศีอะไร อควาเรียราศีกุมธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนตุกุม Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิกยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุม Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ มูลราศีมีนราศีกรกฎ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และเขามือที่สามนะคะ หรือว่าใครที่มาสอดส่องคุณ มี สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบสาม ยี่สิบสอง สิบสี่ สิบเก้า สิบ แล้วก็สิบเจ็ด ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของคุณพลังงานของคุณกับสายตาบุคคลรอบข้าง ที่เขานะอาจจะ ติดตามโซเชียลของคุณ หรือว่าเขาอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆ เขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร มีความสุขดีไหม นะ หลังจากที่ ความรักความสัมพันธ์ไม่สมหวังนะคะ พลังงานของคุณชีวิตของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ แปดคาถา เหมือนมีพลังงานของการที่ใครบางคนนะคะ อยากจะติดต่อ สื่อสารมาหาคุณด้วย พลังงานของคุณเก้าคาถาคุณอาจจะเหมือนกับ ยังสะบักสะบอมอยู่อะนะ กับเหตุการณ์กับเรื่องราวในอดีตนะ ยังรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ แต่ชีวิตของเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ ก็ต้องทำมาหากินนะ ทำงานหาเงินนะ สิ้นเดือนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว ฉะนั้นปัญหาต่างๆเอาไว้ก่อนนะคะ คุณสามารถที่จะ ทำใจ ยอมรับความเจ็บปวดความเสียใจได้นะแต่มันก็เหมือนกับมันยังไม่หายไปจากความคิดความรู้สึกของคุณคุณก็ยังต้องเก็บอาการเก็บความรู้สึกไว้อยู่นะความเจ็บปวดความเสียใจ นะความรับผิดชอบต่างๆนะที่คุณจะต้อง แบกรับไว้นะคะมันเหมือนกับว่าคือ เราจะเสียใจไปหรือว่าเราจะเหมือนกับเสียเวลาไปกับสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก ฉะนั้น อะไรที่รู้สึกว่ามันแย่ พยายามปิดบังนะเก็บอาการเก็บความรู้สึกแล้วแต่มันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของสีหน้าท่าทาง ก็ไม่เป็นไรนะคนเรามันเสียใจได้คนเรามันทุกข์ได้ และนะคะ สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นได้ด้วย นะอยู่ที่ใจเราอยู่ที่กำลังกายกำลังใจของเรานะคะว่าจะก้าวเดินต่อไปว่าเราจะมีความหวังกับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยพลังงาน The Empress นะตัวของคุณก็เหมือนกับ จากสายตาบุคคลรอบข้างก็มองว่าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตารักครอบครัวรักลูกนะคะแล้วก็มีความที่เอ่อ เชื่อมั่นนะในความรักที่คุณมีให้หรือว่ามอบให้กับ คนรักของคุณครอบครัวของคุณนะสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่า อะไรที่มันไม่ใช่นะก็ต้องปล่อยมันไป อะไรที่เขาแบบเหมือนมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างจากเรานะเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปเลือกสิ่งที่เขาต้องการนะคะตัวของคุณเนี่ย เหมือนมีความที่อยากจะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะส่วนความรักเนี่ยแม้มันจะไม่สมดังใจหวังหรือว่าความสัมพันธ์ที่ แต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยคนของเรานะคู่รักของเราภรรยาสามีของเราเขาจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมความคิดความรู้สึกเขาอาจจะหมดรักเราในช่วงวินาทีที่แบบ เหมือน เราอาจจะคาดเดาไม่ได้นะคะเหมือนใช้ชีวิตคู่กันมาสิบปียี่สิบปี วันหนึ่งนะคะก็มีเหตุปัจจัยทำให้คุณกับคนรักของคุณต้องแยกทางกันฉะนั้น สิ่งที่หน้าไพ่อยากจะบอกก็คือเสียใจได้นะคะทุกข์ใจได้ ไม่สบายใจได้ นะ ไม่ต้องไปคาดหวังกับใครนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำใจให้เข้มแข็งและก็ก้าวเดินต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย บางครั้งนะคะมันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มาทดสอบ ในด้านของการใช้ชีวิตของคุณ นะอะไรที่มันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับเรานะคะ เขาก็ต้องจะ เหมือนเดินไปตามเส้นทางของเขานะส่วนตัวเราเนี่ยเราเชื่อมั่นเราเชื่อใจเราอยู่แล้วเรารู้ตัวเราเองอยู่แล้วว่าเราเป็นคนดี นะเราเป็นคนที่แบบยึดมั่นถือมั่นในสิ่งดีงามคุณงามความดีอยู่แล้ว นะคะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ก็เหมือนกับว่าก็แค่กลับมารักตัวเองก็แค่กลับมาใส่ใจตัวเองก็แค่กลับมาเห็นความสำคัญอะไรบางอย่างนะคะแต่เหมือนมีพลังงาน ของใครบางคนที่อยากจะติดต่อมาพูดคุยกับคุณในช่วงเวลาที่คุณแบบเหมือนกำลังจะทำใจได้แล้วนะ เหมือนคุณกลับมารักตัวเองแล้วนะเสน่ห์ของคุณก็อาจจะเกิดมาจากความนิ่งเฉยหรือว่าการยอมรับความจริงก็ได้นะคะเพราะว่าเนี่ย King of Cup คือพลังงานของคุณที่เป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจดีมีเมตตามีเสน่ห์ต่อบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะในช่วงเวลาที่คุณนิ่งเฉย นะคะก็มี พลังงานของใครบางคน หรือว่ามีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ นี่คือบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่เขามองมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้ มือที่สามได้ส่องชีวิตของคุณหรือว่ามือที่สามอาจจะรับรู้เรื่องราวของคุณ จากคนอื่นก็ได้นะคะ เขาคิดว่าชีวิตของคุณแย่หรือว่าดีกว่าเขามาดูซิ สายตาของมือที่สามที่เขามองมาที่ชีวิตของคุณ ความคิดความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เจ็ดคทา สายตาของมือที่สามที่มองมาที่คุณนะคะ เขารู้สึกว่าณตอนนี้เวลานี้คุณพยายามที่จะ เหมือน มีการลืม นะคะ ลืมความทุกข์ลืมเรื่องราวในอดีตนะคะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาคบมาคุยกับคุณแล้วด้วยนะคะ อาจจะเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจนในด้านของความสัมพันธ์ อาจจะคบกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนหรือว่าคุณอาจจะใช้เวลาคลุกคลีอยู่กับเพื่อนสังคมรอบข้างซะส่วนใหญ่ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าลืมความทุกข์ต่างๆลืมเรื่องราวต่างๆระหว่างความสัมพันธ์กับคนรักของคุณในอดีตนะคะ คือเหมือนมีคนใหม่เข้ามาหาคุณแล้ว เหมือนมือที่สามเห็นว่าเอ๊ะคุณเปิดใจคบคุย นะคะ คนใหม่เข้ามาหนุ่มน้อยสาวน้อยเข้ามาในชีวิตแล้วนะ เริ่มที่จะเหมือนกับ มีความรู้สึกดีๆนะกับความรักที่เริ่มต้นนะคะ แต่มือที่สามก็ยังไม่มั่นใจว่า คุณจะเลือกคนคนนั้นเป็นคู่รักหรือเปล่า ไพ่ The Lover ออกมามันเหมือนกับว่าเหมือนมีความที่ตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีความรู้สึกเหมือนเทใจไปให้หนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้แหละนะคะ หรือว่าอาจจะถูกใจแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่เข้ามาแทนคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะ ในสิ่งที่มือที่สามเห็นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของ บุคคลรอบข้างสองคนรอบข้างที่เขาเห็น และพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้ที่มือที่สามเห็นก็เหมือนกับว่าตัวของคุณเริ่มมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตประจำวันนะ เริ่มที่จะเหมือน อ่าเรียกว่า เหมือนคิดว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเข้าใจวิบากกรรมตรงนี้แล้วนะคะ การที่ตัวของคุณยอมรับ เหตุการณ์เรื่องราวความสัมพันธ์เก่าที่มันจบไปเนี่ย เขารู้สึกว่า จากที่เห็น เหมือนการที่คุณ มีการเปิดใจให้คนใหม่เข้ามาคบมาคุยมาสานสัมพันธ์ก็แสดงว่า คุณต้องการที่จะลืมคนเก่า นะคะ เหมือนกับคนใหม่เข้ามาเร็วมากอะนะเหมือนเอ่อพลังงานของคุณคือ หลังจากที่จบจากความสัมพันธ์เก่าคนรักเก่าแล้ว มีการเปิดใจให้คนใหม่เข้ามารวดเร็วมากเลยเหมือนคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วคุณก็ได้เจอความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่อย่างรวดเร็วนะคะ และมือที่สามเห็นว่าชีวิตของคุณ น่าที่จะเหมือนกับ ไม่ ไม่ยึดติดอยู่กับความทุกข์ในอดีตอ่ะคุณสามารถที่จะผ่านอุปสรรคเอาชนะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะมีเพื่อนมีสังคมบุคคลรอบข้าง นะให้กำลังใจคุณ นะคะเป็นอย่างดีเลยคุณก็เหมือนกับเออทั้งงานแล้วก็ชีวิตบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ย ที่เหมือนกับ คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะแม้ว่าชีวิตของคุณจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตามแต่มือที่สามมองว่าชีวิตของคุณเนี่ยดีนะ เออเพื่อนๆสังคมรอบข้างดีทุกคนเลยน้อยมากที่จะเหมือนกับว่า มีการที่ คิดไม่ดีกับคุณอารมณ์นี้เขามองว่าเออชีวิตของคุณเนี่ยการงานดีสังคมดีที่ปรึกษาดีนะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่โชคดีนะโชคดีในเรื่องของสังคมโชคดีในเรื่องของบุคคลรอบข้างโชคดีในเรื่องของการที่มักที่จะมีโอกาสดีๆหรือว่ามีโชคลาภก็ได้นะในสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยชีวิตไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะคะมือที่สามมอง และมือที่สามนะคะ คิดว่าตัวของคุณน่าที่จะมีการพยายามที่จะ เหมือนปิดบังความรู้สึกอะไรบางอย่างด้วยแหละนะคะความทุกข์ความเสียใจหรือว่าปัญหาต่างๆนะคะปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนคุณพยายามที่จะ เออสร้างภาพ ของตัวเองให้แบบเป็น The Empress อะนะคะเป็นคุณแม่ที่ดีนะเป็นคุณพ่อที่ดีก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนกับมีการที่แสดงออกว่ารักครอบครัวรักลูกนะคะแล้วก็มองไปที่อนาคตข้างหน้าไม่ยึดติดกับความทุกข์ในอดีตหรือว่าไม่จมปักอยู่กับคู่รักคนรักและมือที่สามก็คิดว่าคุณคงไม่ต้องการที่จะให้คนรักเก่า สามีเก่าของคุณหรือว่าแฟนเก่าของคุณกลับมาแน่ๆนะเหมือนตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะแสดงออกให้ทั้งมือที่สามแล้วก็คนรักเก่าของคุณได้เห็นว่าชีวิตของคุณดีนะเออไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนรักเก่าก็ได้อารมณ์นี้เลยนะคะเหมือนคุณพยายามเนี่ยสร้างภาพให้มือที่สามแล้วก็คนรักเก่าของคุณอิจฉาชีวิตของคุณนะคะเขามองแบบนี้ และมือที่สามมองว่าตัวของคุณนะคะ แม้จะเคยแต่งงานหรือว่ามีครอบครัว แต่ตัวของคุณนะคะก็ยังมีความที่เหมือนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อะเออยังไม่อายุมากนักเท่าไหร่อ่ะประมาณที่อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเปิดใจให้คนรักใหม่เข้ามาหรือว่าอาจจะมีสายเปย์มีคนที่ชอบมีคนที่ใช่เข้ามาก็ได้เขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนสามารถที่จะมองหาความสัมพันธ์ใหม่ได้หลังจากที่จะจบความสัมพันธ์เก่าหรือว่าคนรักเก่าคือคุณคงที่จะเหมือนกับไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยจมปักอยู่กับความรู้สึกแย่ๆกับคนเก่าหรอกนะคือไม่ยอมอกหักนานหรอกคุณจะมีการเปิดใจคบคุยกับคนใหม่เข้ามาแหละและอีกอย่างหนึ่งนะคุณก็คงเหมือนกับ น่าที่จะมีคนเข้ามาจีบเยอะเขามองแบบนี้นะคะหัวกระไดบ้านคุณไม่แห้งหรอกมือที่สามบอกแบบนี้แล้วเขาน่าจะมองว่าตัวของคุณเนี่ยคือ น่าที่จะมีการพยายามที่จะ ลืมความเจ็บปวดนะคะเออความสัมพันธ์ที่แบบเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมันไม่ใช่ปัญหานะมือที่สามมองว่าตัวของคุณเนี่ยไม่แคร์กับการที่จะแต่งงานใหม่หลายๆครั้งนะคะ และมือที่สามมองว่า ชีวิตของคุณน่าที่จะได้เจอคนที่แบบ เออมีในเรื่องของ เออเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้อารมณ์เนี่ยเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยคงจะมองหาคนที่มีลักษณะของการ เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวหรือว่ามีความรับผิดชอบ ต่อคุณแน่ๆเลยคุณคงที่จะ ไม่เลือกคนที่เหมือนกับไม่มีความรับผิดชอบอย่างเช่นแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณหรอกนะคะมือที่สามบอก ถึงแม้คนรักเก่าแฟนเก่าของคุณสามีเก่าของคุณจะกลับมามือที่สามคิดว่าคุณอาจที่จะ เหมือนไม่ยอมที่จะเปิดใจอะนะแม้จะมีในเรื่องของการที่เป็นเคยเป็นครอบครัวกันเคยเป็นภรรยาเป็นสามีกันก็ตามแต่เชื่อว่ามือที่สามมาเชื่อว่าตัวของคุณน่าที่จะมองหาคนที่ ดีแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะคนเก่าอาจจะเหมือนกับ ถ้าหากหาไม่ได้ก็อาจจะเปิดใจให้คนเก่าแต่รู้สึกว่าคุณมองไปข้างหน้ามากกว่า นะคุณมองถึงอนาคตข้างหน้าการสร้างครอบครัวใหม่กับคนใหม่มากกว่านะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะเหมือนกับเจ็บปวดกับคนเก่ามากๆเลย และมือที่สามมองว่าชีวิตของคุณเนี่ย The Wheel of Fortune น่าจะเจอสายเปย์น่าจะเจอคนที่ใช่แล้วแหละนะน่าจะเจอคนที่แบบเหมือนรู้สึกดีด้วยแล้วอ่ะเอออาจจะเจอกันผ่านโซเชียลออนไลน์ นะแล้วก็คบคุยกันณตอนนี้เวลานี้เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเป็นคนสวยหน้าตาดี พอสมควร นะคะ แล้วคงที่จะเหมือนกับว่าเรียกว่าคงจะไม่อยู่ตัวคนเดียวอะนะคะก็อาจจะมีคนที่เข้ามาชอบมาสนใจอยู่ นะคะตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีการที่แบบ สวยหล่อเลือกได้แหละนะคะมือที่สามก็เลยมองว่าโอ้ยชีวิตของคุณเนี่ย คือเรียกว่า ยังไม่ไม่มีในเรื่องของ การหมดคู่รักคนรักหรอกนะคะคงต้องมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจเข้ามาดีกว่าคนเก่าแน่ๆเขายังมองเลยนะคะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนโชคดีเนาะเออขนาดที่แบบเหมือน โสดแป๊บเดียวเองนะคะก็มีคนใหม่เข้ามาคบคุยละ นะก็เหมือนกับว่าคือคงจะเหมือนกับเจอคนที่ดีแหละนะเจอคนที่ใช่แหละถึงได้มีการเปิดตัวคนใหม่ได้เร็วขนาดนี้นะคะเหมือนมือที่สามเห็นมือที่สามหรือว่าสามีเก่าคนรักเก่าเอ่ย นะคะแอบมาส่องโซเชียลของคุณเนี่ย และมือที่สามก็คิดว่าชีวิตของคุณนะคะดีกว่าเขายังไง ก็ในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินความมั่นคงในชีวิตนะคะ การที่ตัวของคุณแม้คุณจะดูเหมือนลักษณะของการเป็นคนโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเนี่ยแต่ตัวของคุณ เหมือนกับมีในเรื่องของรายรับที่มั่นคงครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับประหยัดกินประหยัดใช้รักนวลสงวนตัวรักตัวเองมากๆนะแล้วก็ใส่ใจดูแลตัวเองในความสวย นะของตัวเองมากๆเลยมือที่สามก็เลยมองว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะ เหมือนมีความทุกข์ได้ไม่นานอะนะก็คงจะเดินออกจากความทุกข์ได้รวดเร็วหรือว่ามีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ รวดเร็วแน่ๆเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ย เหมือน ไม่ค่อยยึดติด อยู่กับอดีตสักเท่าไหร่หรือว่าเหมือนกับมีความเสียอกเสียใจกับคนรักเก่ามานานแล้วนะเพียงแค่รอโอกาสที่แบบคนรักเก่าของคุณ นะ ไปจากชีวิตของคุณแค่นั้นเองนะคะเหมือนมือที่สามเหมือนรู้เลยเนาะเอออาจจะรับฟังเรื่องราวของคุณจากคนรักเก่าของคุณก็ได้แล้วมือที่สามก็คิดว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมองหาคนใหม่สำรองไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะประมาณที่เหมือนกับ ศึกษาหรือว่าคบหาดูใจหรือว่าแชทแชทคุยคุยกันมานานแล้วพอเหมือนกับว่าคนเก่าของคุณเดินออกจากชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็เลยมีการที่แบบเหมือนรอคอยโอกาสที่จะเปิดตัวคนใหม่ นะแทนคนเก่าประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามมองนะคะยังไงชีวิตของคุณก็ดีกว่าชีวิตของมือที่สามอยู่ดีมาดูซิว่าเขาคิดจะทำอะไรไหม เขาคิดว่า ตัวของเขาเนี่ยนะคะหลังจากที่ได้แย่งชิงคนรักของคุณไปเรียบร้อยแล้วเขาคิดเขาคิดว่าชีวิตของเขาดีกว่าคุณหรือเปล่ามาดูสิ สิบใบนะเขาคิดว่าชีวิตของเขาดีกว่าคุณหรือเปล่า ห้าถ้วย ทำไมเธอไม่มีความสุขล่ะ เธอได้รับชัยชนะนะอารมณ์นี้นะคะ มือที่สาม หลังจากที่เขาได้คนรักของคุณไปแย่งชิงคนรักของคุณไปแล้ว ก่อนหน้านี้ เขาก็มีการคบการคุยหลายคนเหมือนกันนะเหมือนมีตัวเลือกหลายคนแต่รู้สึกว่าไม่ถูกใจ นะคะมาถูกใจคนของคุณนะคะเหมือนมีการพูดคุยมานานพอสมควรแหละ กว่าที่จะตัดสินใจแบบ ประกาศนะให้คนอื่นรู้ว่าอ่า นะคนนี้แหละเป็นสามีคนรักของฉันฉันเลือกคนนี้อารมณ์นี้เพราะว่า เพราะว่ามีอะไรลึกซึ้งกันอะนะคะเพราะว่ายอม ยอมที่จะมีการโบ๊ะบะกันเรียบร้อยแล้วก็เลยเหมือนกับว่ามือที่สามเนี่ยอาจจะมีความพลาด พลาดในการที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคนรักของคุณนะแล้วก็ติดอกติดใจอะไรเงี้ยนะสุดท้ายแล้วมือที่สามก็เหมือนกับ เหมือนได้คนรักของคุณไปโดยปริยายแต่ถามว่าเขามีความสุขไหมเขารู้สึกแย่กับพฤติกรรมของตัวเองเขาไม่มีความสุขหรอกนะกับการที่เขาเข้ามาพัวพัน กับปัญหาชีวิตนะครอบครัวนะหรือว่าแย่งชิงมาแม้จะเหมือนกับเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวแต่รู้สึกว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะอาจจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องของเขาไม่สนับสนุน ในการที่เขาแย่งชิงคนรักของคุณมาสักเท่าไหร่ ชีวิตเขาก็มีความไม่มีความสุขหรอกนะ แต่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตต่อไปนะ อยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ หรือว่าบางที The Devil ตรงนี้อาจจะมีความลุ่มหลง หรือว่าอาจจะมีการหลอกลวงให้ทำธุรกิจการงานร่วมกัน ลงทุนร่วมกันแล้ว หรือว่าลงทุนในเรื่องของการที่แบบเอ่อโบ๊ะบ้ากันแล้ว ลงทุนในเรื่องของการเงินร่วมกันแล้ว ทำธุรกิจการงานร่วมกันแล้ว ก็เลยจำจำเป็นที่จะต้องยึด นะคะ เอาคนรักของคุณไว้นะ แต่ก็ไม่มีความสุขหรอกนะ รู้สึกว่า มันเข้าสู่ในเรื่องของโหมดของวิบากกรรมอะ สุดท้ายแล้ว มือที่สามกับคนรักของคุณก็เหมือนกับชีวิตวุ่นวายนั่นแหละนะคะ ชีวิตไม่มีความสุข เออ ก็จะมีในเรื่องของความรับผิดชอบร่วมกัน อาจจะมีลูกตามมา อาจจะมีภาระบางสิ่งบางอย่างตามมาก็ได้ รู้สึกว่ามือที่สามเครียดมากๆแหละ นะ แม้จะได้ คนรักของคุณมาแต่ The Hangman เนี่ย ค่าใช้จ่าย การใช้ชีวิตคู่ต่างๆมากมาย รอเขาสองคนอยู่นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการจำค่ะ